น้องบางคนเนี่ย ไม่เคยชินกับการที่ถูกดูถูก มันเจ็บมากนะ คนที่ไม่เคยถูกดูถูกมาก่อนแล้วอยู่ดีๆถูกดูถูกเนี่ยนะฮะ ผมเนี่ยตอนที่เจอดูถูกครั้งแรกเนี่ย ผมก็ตกใจเหมือนกันนะไอ้คนที่ตอนที่เรามีเยอะอะตอนที่เราสบายเนี่ย มันดีกับเราจังเลยอะแต่พอรู้ว่าเราล้มเนี่ยทำไมพฤติกรรมมันเปลี่ยนอะแปลก เจ็บ คำดูถูกเจ็บมาก แต่เมื่ออัลลอฮ์ทรงเมตตาแผลใจที่เกิดเนี่ยเราโดนซ้ำแล้วเนี่ยครั้งแรกมันเจ็บเหมือนคนที่ไม่ชอบใส่รองเท้าคุณผู้ชม อย่างเราเนี่ยไปเดินเท้าเปล่าบนถนนเจ็บไหมเจ็บ มีคุณตาอยู่คนหนึ่งไม่เคยใส่รองเท้าเลย การสรรสร้างของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ชั้นเท้าของเขาเนี่ยหนาขึ้นหนาขึ้น จิตใจคนเราก็เหมือนกัน ครั้งแรกมันอาจจะเจ็บครับ แต่อย่าฟูมฟาย เดี๋ยวอัลลอฮ์จะรักษาสมานแผลใจ แล้วถ้ามีคนทำแบบนี้อีก เราก็จะเจ็บน้อยลง เจ็บน้อยลง เจ็บน้อยลง จนเรารู้สึกเฉยๆ เหมือนกับชีวิตของผมเองเนี่ยผมช่วยคนไป คนที่เขาดีกับเราตอบกลับมา ก็มี แต่คนที่หักหลังผม ทรยศผมทั้งที่ผมช่วยเหลือเขาดีกับเขา มีไหม มีมากจนผมชิน ครั้งแรกเนี่ย ผมเจ็บปวดมาก คู่สามีภรรยามาของานทำ ผมก็ช่วยเหลือคุณผู้ชม สอนงานอะไร พอเป็นงานอะไรทุกอย่าง ทรยศเลยครับ ไปติดต่อเองทำเองนะฮะ แย่งลูกค้าผมสารพัดเลย ผมไม่ได้โกรธที่เสียลูกค้า เพราะริสกีใครอัลลอฮ์กำหนดมาก็เป็นของคนนั้น คุณผู้ชมจำไว้นะครับ ใครจะก๊อปปี้สินค้า ใครจะไปแย่งลูกค้าอะไรคุณผู้ชม อย่าไปโกรธริสกีอัลลอฮ์กำหนดมา เราก็วางแผนแก้เกมไปทำหน้าที่ของเราให้ดีอัลลอฮ์ดูแลครับ ไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น แต่ประเด็นก็คือว่า ผมถูกหักหลังจากคนที่ผมเคยช่วย ผมศึกษาผมเรียนรู้ผมฟังสิ่งที่เป็นความหมายอัลกุรอานจึงทำให้ผมรู้ว่า ที่ผมทุกข์ผมเจ็บเพราะผมเนียดผิดไม่ได้เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับใจผมเอง เพราะถ้าผมช่วยเขาเพื่ออัลลอฮ์ผมจะไม่ผูกใจไว้กับคนคนนั้น ผมจะไม่ไปนั่งรอว่าเขาจะดีกับผมตลอดไปหรือเปล่า เพราะงานผมจบตรงที่ผมให้งานเขา มันจบจนเขามีลูกเขาคลอดลูกออกมาผมดูแล มันจบไปแล้ว มันจบไปแล้ว ได้บุญไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หลังจากที่ผมได้ช่วยเหลือคนแล้วเขาทรยศผม ผมมองเป็นเรื่องโคตรปกติเลย ช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นเวลาดีๆที่ทำให้เราได้พิสูจน์คน ไม่มีเวลาไหนดีกว่า เวลาแบบนี้ที่เรากำลังยากลำบาก มันเป็นเวลาที่เราได้รู้ว่าใครนิสัยแบบไหนสันดานยังไง พูดคำว่าสันดานดูแรงนะ แต่มันต้องใช้เพราะมันสื่อความหมายนั้นจริงๆว่ามันเป็นอุปนิสัยในพื้นฐานที่มันติดอยู่ใน DNA ของเขาจริงๆเป็นยังไงไอ้ที่ผ่านมามันคือการแสดงหรือเปล่า พอเราไม่มีโทรไปไม่รับสายไม่อยากคุยด้วยอะไรเราจะรู้เลยอ๋อแบบนี้ บางคนไม่ใช่แค่ไม่รับสายดูถูกเรา เอาเราไปเมาส์เอาเราไปสนุกปากเลย สมน้ำหน้ามัน แต่ท่านจะเหลืออะไร ท่านจะเหลือคนที่รักท่านอยู่เคียงข้างท่าน แม้วันที่ท่านไม่เหลืออะไรอัลลอฮ์กำลังเปิดทางสว่างให้ละทำให้รู้ว่าวันหนึ่งคุณแข็งแรงขึ้น คุณจะได้ไม่ไปเสียเวลากับไอ้คนพวกนี้ คุณจะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาใส่ใจดูแลไอ้คนที่มันจอมปลอมอ่ะ ผมไม่จำหรอกใครทำผมเจ็บ แต่ผมจะจำว่าใครที่ช่วยเหลือดูแลรักษาบาดแผลให้กับผม